พาเที่ยวงานมอเตอร์โชว์ที่ห้าง วี-สแควร์ นะครับ วันนี้พามาเที่ยวชมบูธของ รถยนต์ยี่ห้อเชฟโรเลตนะครับ วันนี้เชฟโรเลตเนี่ยมี หลายรุ่นนะครับที่มาจอดโชว์อยู่ เห็นอยู่มีสี่คันนะครับ มีอยู่สี่คัน เดี๋ยวเข้าไปคุยกับ พนักงานของเชฟโรเลตเลยกันละกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เชฟโรเลตมีรถยนต์รุ่นไหนมาโชว์บ้างครับ
อ่า ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวโซนิก
เป็นโซนิก
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องพันสี่
เครื่องพันสี่
ใช่ค่ะ อ่า จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ จะเป็นจะอ่าจากลักษณะภายนอก
ตัว
จะเหมือนอย่างที่เราคุ้นเคยตากันดีก็คือในหนัง เป็นตัวต้นแบบของบับเบิลบี เรื่องในเรื่อง Transformer นะคะ
ตัวนี้เป็นตัวแต่งแต่งพิเศษ
ใช่ค่ะ เป็นแต่งพิเศษมาเฉพาะงานนี้เลย
ซึ่งถ้าถ้าเราซื้อปกติธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นสีธรรมดาทั่วไป
ครับ
ค่ะ แต่อันนี้ก็คือจะแต่งพิเศษทั้งแม็กแล้วก็สี
ล้อแม็ก
ใช่ค่ะ ล้อแม็กแล้วก็สี
ครับอันนี้คือเป็นตัวแต่งเลย
ใช่ค่ะ เป็นตัวแต่ง
ลูกค้าก็สามารถสั่งแบบนี้ได้ด้วย
ได้ค่ะ
นะครับอ่ะแล้วรุ่นนี้ที่เห็นอยู่
รุ่นนี้ก็จะเป็นอ่าเชฟโรเลตครูซ
ครูซ
ค่ะ
อันนี้ดูแล้วคันจะใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ ใหญ่ขึ้นเทียบเท่าพวกอันติส
ครับ
ค่ะ จะเป็นรถที่อ่าเหมาะสำหรับการใช้งานแบบครอบครัว
ตัวครูซนี่เป็นรถเครื่องยนต์กี่ซีซี
จะมีพันหกพันแปดแล้วก็สองพันซีซีค่ะ
พันหกพันแปดแล้วก็สองพัน
ใช่ค่ะสองพันจะเป็นเครื่องดีเซล
ครับอ่ะไปดูด้านหลังกันที่มีรุ่นไหนน่าสนใจ
ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเทลอ่า Trailblazer
เทลเบเซอร์
เป็นรถ พี พี วี
ครับ
เป็นรถกระบะแต่งอเนกประสงค์อเนกประสงค์
เป็นแบบอเนกประสงค์สี่ประตู
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นแบบกี่ซีซี
เครื่องยนต์เป็นแบบอ่า ตัวนี้เครื่องเครื่องยนต์อ่ะจะเป็น สองพันสี่ร้อยซีซี
แล้วก็อย่างรถลักษณะนี้ก็จะเป็นรถในเชิงใช้งานแบบครอบครัว
ใช่ค่ะ
นะครับไปไปท่องเที่ยวเดินทางไกลก็เบาะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่เราเห็นนี่คือเบาะสามารถพับลงมาได้
ใช่ อันนี้ อันนี้จะเป็นในลักษณะของการเวลาเราบรรทุกของหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็จะพับเป็นแนวราบได้เลยทั้งสองแถว
อืม
ค่ะ
ก็ให้ความสุขสบายในเรื่องของการขนสัมภาระด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ราคาเริ่มต้นของ Trailblazer อยู่ที่เท่าไหร่
หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ เป็นอาเกียร์ธรรมดา
หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพันบาท
ใช่ค่ะ
เป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่
ก็เหมาะเหมาะกับครอบครัวเลยเห็นครอบครัวกำลังดูอยู่
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อมาดูกันต่อสิว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจอีกนะครับอย่างรุ่นนี้สีขาวที่เห็นอยู่
ตัวนี้เป็นกระบะโคโลแอร์โคโลราโด X Cab ก็คือเป็นเป็นตัว cab
เป็นตัวแคป
ใช่ค่ะ ตัวนี้ฟังก์ชันครบเป็น แอล ที แซด ก็คือเป็นตัวท็อปสุด สามารถอ่ะตัวนี้มีโปรโมชั่น
กระทะร้อนนี่คือแต่งแต่งมาให้เลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวแต่งมาให้เลย ถ้าเอ่ออ่ามันจะอยู่ในโปรโมชั่นของแถมอยู่แล้ว
ครับ
หรือว่าถ้าลูกค้าไม่เอาก็จะเปลี่ยนเป็นส่วนลดได้
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้เชฟโรเลตมาหลายรุ่นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้ว รถแต่ละรุ่นวันนี้เนี่ยที่นำมาโชว์อยู่เรื่องของแคมเปญแล้วก็เงื่อนไขต่างๆเป็นไงมั่ง
อ่ะถ้าเกิดว่าเป็นตัวโซนิกนะคะ จะเป็นตอนนี้จะเป็นโปรโมชั่นแคมเปญก็คืออ่าศูนย์เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์หกสิบเดือน
ครับ
ค่ะ ก็คือลูกค้าจะผ่อนผ่อนได้ยาวจนถึงหกสิบเดือน โดยที่มีดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ดาวน์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ครับและตัวครูซ
ค่ะ ส่วนตัวคูดอ่าส่วนลด หนึ่งแสนบาท แล้วก็จะแถมชุดแต่งรอบคันค่ะ ก็คือเป็นสเกิร์ต เป็นไฟหน้า ไฟท้าย แอล อี ดี ทุกอย่างค่ะ
ครับ
ค่ะ ส่วนรถกระบะนะคะ
ส่วนกระบะ
รถกระบะ รถกระบะก็จะมีฟรีอ่าประกันภัยชั้นหนึ่ง แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งก็คืออย่างแม็กตัวนี้
ครับ
ค่ะ ส่วน Trailblazer Trailblazer จะมีอ่าเป็นราคาเริ่มอ่าเป็นดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า สี่สิบแปด เดือนนะคะ แล้วก็จะมี warranty สองปี
สองปี
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าคุ้มค่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นโปรโมชั่นพิเศษ
นะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่สนใจในแคมเปญในในส่วนของที่เราจัดไว้ให้ตัวช่วงนี้เราก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษต่ำกว่าช่วงที่ไม่ใช่โปรเอ่อไม่ใช่มอเตอร์โชว์
นะครับ
ค่ะ ทุกธนาคาร
ก็ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเชฟโรเลตเรียกว่าจัดเต็มให้กับผู้ที่สนใจ
ใช่ค่ะสามารถปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนโปรแกรมได้ว่าจะเอาแบบไหนต้องการแบบไหน
นะครับ วันงานก็มีถึงวันที่หก
ใช่ค่ะ วันที่หก
นะครับถ้านอกจากจากงานแล้วเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่โชว์รูม
ใช่ค่ะ มีทั้งโชว์รูมทั้งที่ที่ในตัวเมืองนครสวรรค์นะคะ ตรงศูนย์ท่ารถ
ครับ
ที่อำเภอตาคี
ครับ
อำเภอพยุหคีรีอำเภอลาดยาวอำเภอบรรพตค่ะ
ครับ
แล้วก็หนองบัวอีกที่หนึ่ง
ก็ ก็ถือว่ามีสาขาครอบคลุมการให้บริการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ท่านไม่ต้องไปไหนไกลเลย
ครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ